อ่านี่ทางนี้ ทางนี้ยืนตรงตรง ทำมืออย่างนี้
พวกดูตัวอีกครั้งนะ
ทำมืออย่างนี้เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวทางนี้อย่างนี้นี่ก่อน นี่ทำอย่างนี้ ได้ไหม <laughs>
แถมพูด
เห็นพุง อ่าทางนั้นนี่ย่อเอามือจับไว้งี้เอามือจับไว้งี้เอามือจับไว้งี้เอามือรวมกันไว้งี้ มือรวมกันไว้งี้ก่อนเอามือรวมกันไว้งี้ก่อน
พวกดูทำอะไรดู
ไหนทำอะไร เออโอ้เก่งมากเลยนี่ทำงี้ดู นี่ เออโอ้ทำไมต้องกางปีกด้วย ทำไมต้องกางปีกด้วย อันนี้อาโค
แล้วกลางปีกอุ้ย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 เข้าแล้ว
อ่ะยกมือนี่นี่นี่ยกมือ มิว มิวนี่นี่ยืนอยู่เฉยๆเราโค้งงี้โค้งงี้ ได้ไหม อ้าวทำไมย่ออย่างเดียวเลยวะ
นะครับ
โอ้เก่งมากเอายืนขาเดียว
มิวดูนกมากินข้าวมิวดูนกข้างหลังมากินข้าวนะลูก
เออเขามากินข้าวแล้วอย่าไปอย่าอย่าไปใกล้เขาอย่าไปใกล้เขา
มิวไม่ต้องทำเขานะ มิวไม่ต้องไม่ต้องไล่เขานะลูกเขามากินข้าวกัน
เขาเห็นเพื่อน
มิวเอาข้าวให้นกเห็นไหมมิวได้บุญนะลูก มิวเอาข้าวให้นกใช่ไหม เอ๊ะที่นกมากินข้าวของมิวนี่ มิวแบ่งข้าวให้นกใช่ไหมลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่
ที่นกหิวข้าวใช่
แม่ อุ้ยไม่บิ๊ก
อ้าว
แม่ไม่ได้เอาเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเอาลูกเดี๋ยวมันจะลมพัดแล้วเดี๋ยวกระดาษกระดาษจะปลิวไงเดี๋ยวเขาจะไม่ได้กิน
อย่าอย่าอย่าเข้าไป
อ่าน้องมิวมาออกกำลังกายต่อดีกว่า
แม่ไม่ได้ใส่อันนี้อ่ะ ไม่ได้ใส่อันนี้อ่ะ
ใส่ลูกหยิบใส่เองเลยครับ
ก็ใส่เลยใส่เลยลองใส่เองดู อันไหนข้างไหนเออ
ดึงก่อนสิลูกนั่งลงแล้วก็ใส่ดึงดึง
มิวนั่งลงเออมิวนั่งลงนั่งลงไปนั่งลงพื้นไป
อ่า
อ่าอันนี้ใส่ข้างข้างนี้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 
ใส่สลับข้างอ่า ผิดข้างลูก
อันนี้อันนี้ใส่ข้างนี้ อันนี้ใส่ข้างนี้ข้างนี้
พี่เมลสลับข้างก่อน
ข้างนี้อันนี้ใส่ข้างนี้เออเอาไป
เอาใส่เองนะ
ดึง
อืม
ดึงอ่ะดึงปึ๊บ ดึงเอาเอานิ้วดึงนี่นี่เห็นไหมนี่รูนี่เออนี่เห็นไหมอ่ะทำเหมือนกัน
พี่มิวนกกินข้าวหมดแล้ว
ยังยังอีกนิดนึง
หมดแหละ นะครับ
มีกระรอกด้วย
ใช้ไม่ได้
กระรอก
ใช้ไม่ได้อ่ะ
ได้แล้วนี่
ก็มา
อืม
ฮ่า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 ได้ มันจะมาออกกำลังกายให้ดู มันมีธรรมชาติอะไร
อ่ะ อ๋อมาติดนี่เอา
คุณ
เอา
ออกกำลังกายคุณ
เอา อ๋อติดนี่หมดเลย เอาเนี่ย เอา ปึ๊บ อ่ะอ้าวอ้าวได้แล้ว อ้าวใส่เข้าไป ดึงอันนี้เอง เออล็อก กด นั่นแหละยืน อ่า สะบัดแขนสะบัดมือสะบัดมือ สะบัดมือ เออ อย่างนี้นี่นี่นี่อย่างนี้ก่อนอ่าง่ายๆโอ้ยย่ออย่างเดียวเลยไปจำใครมาเนี่ย ฮะ
โอ้โห
หมดแล้ว
ไปเล่นโยหากันไหม
ฮะ
ไปเล่นโยหากันไหม
เล่นอะไรนะ
เล่นโยหากันไหม
เล่นซ่อนหาเฮ้ยไม่เอาเราไม่เล่นซ่อนหา เดี๋ยวหาไม่เจอ ถ้าวิ่งอะเล่นอะวิ่งเล่นได้อยู่ วิ่งกับลุงเพิ่มไหมล่ะ เนี่ยวิ่งรอบเนี่ยมานี่มานี่มามานี่มานี่
แม่มาวิ่งกับมิวหน่อย
ครับ
แม่มาวิ่งกับมิวหน่อย
แม่มาวิ่งกับมิว
ได้เลยครับ ไป
นี่นี่อ่ะตรงนี้
หุยแม่ แม่
เดี๋ยวแม่เก็บเก็บกระดาษนี้ก่อนกระดาษกระดาษที่นกกินหมดแล้ว
แม่มาวิ่งกับมิวนะโอ้โห น้องพ่อจู
ครับมา
โอ้โห น้องพ่อจูมิวแข็งแรงลงแค่นี้ได้ฮ่าฮ่า นี่ไง น้องพ่อจูมันลงไปนี้ได้ แม่จู แค่แค่เค้กไปแล้ว
มามา เอาไม้วางไว้ มาเร็วต้องวิ่งมา ต้องวิ่งมาเอาไม้วางไว้ก่อน
ไม่รู้ไม่ใช่
มาวิ่งมานี่ วิ่งมานี่เร็ว มานี่มานี่ วนเนี่ย
ไม่ขับรถไปนะ